Home Around มาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะไหมพามาดูทาวน์โฮมที่ออกแบบสถาปัตยกรรมรูปแบบ Modern European Organic Architecture ที่ติดถนนใหญ่ หก เลน เชื่อมต่อ CBD และตัวเมืองนนทบุรีได้อย่างรวดเร็วค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไหมนะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ถ้าใครยังจำได้นะคะ ไหมเนี่ยเคยมาที่โครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์แล้วนะคะ ครั้งนี้ไหมกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อมาบอกนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเป็น Mixed Product จริงๆค่ะ เพราะเขาเนี่ยมีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนะคะ วันนี้พิเศษค่ะ เพราะไหมจะพามาดูทาวน์โฮมถึง สอง แบบใหม่ค่ะ ที่เขาพัฒนาภายใต้คอนเซปต์ Include Society Connecting All Living เชื่อมความสุขโอบรับทุกการใช้ชีวิตรองรับการอยู่อาศัยที่มีไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างกลมเกลียวค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนราชพฤกษ์นนทบุรีหนึ่งค่ะ ซึ่งติดกับถนนใหญ่ หก เลนนะคะ และก็เชื่อมถนนหลักในย่านนี้ได้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นรัตนาธิเบศร์ถนนนครอินทร์และถนนราชพฤกษ์ค่ะ เดินทางเข้าแหล่งงานใน CBD อย่างสาทรสีลมก็ง่าย แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีโดยประมาณนะคะ หรือว่าจะข้ามสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ที่อยู่ฝั่งใกล้ๆกับโครงการ ก็เชื่อมเข้ากรุงเทพฝั่งบางซื่อจตุจักรรัชดาภิเษกได้รวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงถึง สอง สถานีด้วยกัน จะใช้ เอ็ม อาร์ ที สถานีบางรักน้อยท่าอิฐก็สะดวก มีอาคารจอดรถให้ใช้สบายๆด้วยค่ะ หรือจะเลือกใช้ เอ็ม อาร์ ที สถานีสะพานพระนั่งเกล้าก็ได้ เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวกเหมือนกัน ถ้าใครที่ไม่อยากขับรถไม่อยากนั่งรถไฟฟ้า โครงการก็มีอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางนั่นก็คือการนั่งเรือค่ะ เพราะว่าโครงการอยู่ใกล้กับท่าเรือข้ามฟากบางสีเมือง เชื่อมท่าเรือท่าน้ำนนท์ห่างจากโครงการไปประมาณ หก นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เชื่อมต่อเรือด่วนวิ่งเข้าเมืองไปสาทรได้สะดวกเลยค่ะ แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการก็มีให้เลือกใช้บริการที่หลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ เดอะวอล์คราชพฤกษ์ โฮมโปรราชพฤกษ์ถ้าบ้านไหนที่มีเด็กๆอยู่นะคะ โรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี และโรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ ส่วนสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเนี่ย โรงพยาบาลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้โครงการและได้มาตรฐานนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ค่ะ นอกจากการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วนะคะ พื้นที่ส่วนกลางก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะช่วยเติมเต็มความสุขให้กับผู้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ อย่างที่โครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ส่วนกลางที่นี่ออกแบบมาดีมากๆเลยนะคะไหมขอเริ่มที่ไหมอยู่ตอนนี้เลยนี่ก็คือคลับเฮาส์ของโครงการนั่นเองนะคะ ด้านหน้าของคลับเฮาส์ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool เลยนะคะทุกคนเราว่ายน้ำไปสามารถ take view มองเห็นพื้นที่สวนสีเขียวส่วนกลางของโครงการแบบสบายตามากๆเลยค่ะ ส่วนด้านในค่ะที่นี่มีโซนของ co-working space ให้ สอง โซนด้วยกันคือด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ก็เลือกเอาได้เลยค่ะลูกบ้านถ้าต้องการแบบว่า นั่งทำงานไปมองเห็นวิวแบบว่าสูงๆไปก็เลือกชั้น สอง ได้ หรือว่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ที่ไหมนั่งนะคะ ก็มีความเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะ เราก็มองเห็นนะคะ ส่วนของสวนสีเขียว แล้วก็มองเห็นพื้นที่โซนของ Kids Room ด้วยค่ะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็สามารถจะเล่นทำกิจกรรมกันได้ ในขณะที่ผู้ใหญ่ก็นั่งมองเห็นด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ชั้น สอง ค่ะ นอกจากจะมี co-working space อีกหนึ่งห้องแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะมีห้องฟิตเนสด้วยนะคะ แบบ panoramic gym เลยนั่นเองค่ะ ออกกำลังกายไป โอ้โห เพลินมาก ๆ เลย เพราะว่าเราจะได้มองเห็นนะคะ ทั้งวิวสวนสีเขียว แล้วก็วิวของสระว่ายน้ำรวมถึงบรรยากาศในโครงการด้วยค่ะ ซึ่งเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ cardio weight training ไปจนถึงโยคะเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือสวนส่วนกลางของโครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์นะคะ ซึ่งถ้าเรามองจากมุมบนนะคะ เราก็จะเห็นเส้นสายที่สวยงามมากๆ ซึ่งนำเส้นสายที่สวยงามเหล่านั้นนะคะ มาผสมผสานกับสไตล์ของโครงการอย่าง Modern European Organic Architecture นะคะ ซึ่งทำให้โครงการนี้ออกมาแบบสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วนอกจากพื้นที่ส่วนส่วนกลางที่หมายอยู่ตรงนี้นะคะเขายังจะมีส่วนกลางเนี่ยตามจุดต่างๆ ภายในโครงการเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อีกด้วยค่ะ และอย่างพื้นที่สวนส่วนกลางเขาก็มีพื้นที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ด้วยกันค่ะ ก็รองรับกิจกรรมของทุกเจเนอเรชันเลยนะคะ เราจะวิ่งออกกำลังกายก็มี jogging track จะออกกำลังกายกลางแจ้งก็มีเครื่องออกกำลังกายนะคะ มีสนามบาสแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนด้วย ส่วนเด็กๆอะค่ะเขาก็มีสนามเด็กเล่นไว้ด้วย พื้นเนี่ยนะคะให้เป็นพื้น อี พี ดี เอ็ม ค่ะ ก็จะช่วยลดแรงกระแทกแล้วก็ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง แล้วส่วนส่วนกลางอ่ะเขาไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะ เขายังมีอยู่ตามจุดตามโซนต่างๆ ภายในโครงการเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงพื้นที่ส่วนกลางหรือว่าส่วนส่วนกลางได้นั่นเองนะคะ และความปลอดภัยค่ะอยู่ที่โครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ที่นี่นะคะรปภและก็กล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยเขาจะดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยบริเวณ main gate นั่นเองนะคะ การเข้าออกของลูกบ้านที่นี่ค่ะ ประตูรั้วจะเปิดอัตโนมัติการทำงานเนี่ยก็จะเหมือนกับ Easy Pass นั่นเองนะคะ ส่วน Visitor นะคะแลกบัตรไว้ที่รปภนั่นเองค่ะ ทั้งหมดเลยนะที่โครงการมอบให้นะคะ Facility ส่วนกลางและความปลอดภัยแบบนี้ ค่าส่วนกลางแค่ สี่สิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ โครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ค่ะ ที่นี่พัฒนาเป็นทาวน์โฮมบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวทั้งหมดเนี่ย สองร้อยเก้าสิบแปด ครอบครัวบนที่ดินรวม สี่สิบ ไร่นะคะสำหรับแบบบ้านทาวน์โฮมของที่นี่เขามีให้เลือก สอง แบบด้วยกันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะไหมจะพามาดูทาวน์โฮมค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยค่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตรโดยประมาณค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดกลางอยู่ได้ สามถึงสี่ คนค่ะ แบบแรกที่พามาดูค่ะทาวน์โฮมสองชั้นนี้นะคะ ชื่อว่า Aeolus นั่นเองนะคะ เป็นทาวน์โฮมที่ที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้า ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง living space นะคะ ด้านหน้าตรงนี้เขาจะกว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตร แล้วก็จอดรถได้ สอง คันนั่นเองค่ะ คือหมายจะบอกนะว่า facade นะคะของแต่ละแบบที่เนี่ยเขาจะมาในสไตล์เดียวกัน Modern European Organic Architecture นั่นเองค่ะ แล้วก็โทนสีที่เขาใช้นะคะก็จะมีความ homey homey ก็เป็นทาวน์โฮมที่เหมาะสำหรับแบบครอบครัวเริ่มต้นนะคะ จะอยู่คนเดียวเป็นคู่รักหรือว่าอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนก็ได้ค่ะ Aeolus อะค่ะ ที่จอดรถของเขานะคะ เขาจะมีห้องเก็บของค่ะขนาดใหญ่เลยนะคะ ให้บริเวณนี้เนาะเราก็สามารถเก็บของนะคะข้างในได้เลยค่ะ นี่เปิดได้นะทั้งสองฝั่งสำหรับประตูทางเข้าของแบบ Aeolus นะคะ ก็จะเป็นประตูที่เป็นกรอบ ยู พี วี ซี นะคะ สีขาวค่ะ กรอบอันนี้คือไหมชอบนะ เพราะเวลาปิดอะค่ะ มันจะเก็บเสียงให้เราทำให้เสียงรบกวนด้านนอกเนี่ยไม่เข้าสู่ในตัวบ้านเลยนะคะ เขาใช้กรอบทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างที่นี่ให้เป็น ยู พี วี ซี สีขาวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือด้านในนะคะของทาวน์โฮมแบบ Aeolus นั่นเองค่ะทุกคนทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยนะคะ เราจะนึกภาพถึงความสูงโปร่งของเขาได้อย่างชัดเจนมากๆนะคะ เวลาที่เรามาเห็นของจริงอะทุกคน แล้วก็ประตูอะค่ะทั้งจากด้านหน้านะคะ แล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยเขาก็จะให้เป็นประตูที่มีลักษณะทรงสูง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่แสงสว่างนะคะส่องเข้ามามันก็จะดีมากๆเลย โดยปกติเวลาที่เราเข้าทาวน์โฮมมาค่ะโซนแรกเราก็จะเจอพื้นที่ living ซึ่งจะตั้งอยู่ใกล้กับ ประตูกระจกสไลด์ใช่ไหม แต่ว่าแบบ Aeolus เนี่ยค่ะ เขาจะนำพื้นที่ส่วนของ living เนี่ยไว้บริเวณตรงกลางนี้ เพราะฉะนั้น space ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เผื่อว่าใครอยากจะบิวนะคะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าพร้อมกับติดกระจกบานใหญ่แบบในบ้านตัวอย่าง อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆค่ะ ส่วนบริเวณ living ตรงนี้นะคะ ที่ไหมยืนอยู่เนี่ยโซฟานะคะ ประมาณ สาม ที่นั่งกำลังสวยเลยค่ะ มี coffee table สักหนึ่งค่ะ ระยะสายตาตรงนี้นะคะห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้เลยติดตั้งทีวีนะคะ แล้วก็ผนังเขาเนี่ยมันมีขนาดกว้างใช่ไหม เราจะบิวนะคะ พื้นที่ส่วนด้านข้างเนี่ยเอาไว้โชว์ของก็ได้เนาะ ด้านล่างทีวีนะคะ ก็บิวเป็นตู้ไว้สำหรับเก็บของเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีค่ะ เชื่อมต่อกับ living นะคะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เดิมทีเนี่ยนะ ที่เขาดีไซน์ออกมาตรงนี้เป็นพื้นที่วางโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่า dining area นั่นเองนะคะ ประมาณ สี่ ที่นั่งกำลังดีค่ะ แต่ถ้าเราไม่วางไว้เราจะยกโต๊ะกินข้าวไปไว้ด้านหลัง เราจะทำตรงนี้นะคะเป็น pantry แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ พวกตู้แช่แอลกอฮอล์ต่างๆก็ได้เลยเนาะ ส่วนผนังฝั่งด้านนี้ค่ะ บิวเป็นโต๊ะทำงานแบบในบ้านตัวอย่างก็ดีเหมือนกัน ตรงนี้จะได้มี space กว้างๆเหลือนะคะ เพื่อเชื่อมต่อไปสู่บริเวณลานซักล้างนั่นเองนะคะ ส่วนของลานซักล้างด้านหลังของบ้าน Aeolus เนี่ยนะคะ ทุกคนเขาก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่ของโซนครัวนั่นเองนะคะเพื่อด้านในเนี่ยจะได้มี space ของ living ที่กว้างๆ ตอบโจทย์แบบไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อะเนาะด้านหลังนี้ค่ะสามารถที่จะทำนะคะเป็นพื้นที่ครัวแบบในบ้านตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเวลาเราทำกับข้าวอะไรเงี้ยกลิ่นก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปรบกวนข้างใน แล้วก็จะโขกจะสับจะแบบว่าทำเครื่องแกงต่างๆ คือเราทำได้เต็มที่เลยนั่นเองนะคะ ลักษณะครัวเป็นรูปตัว L กำลังดีค่ะ ตรงนี้นะคะวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆนะคะสองประตูแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนพื้นที่โต๊ะกินข้าวเราก็จะเชื่อมกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็โต๊ะทานข้าวเนี่ยถ้าแบบในบ้านตัวอย่างค่ะ ก็ประมาณ สี่ถึงหก ที่นั่งก็กำลังสวยเลยค่ะ แบบ Aeolus ค่ะ เขาจะมี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ให้นะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้แหละค่ะทุกคนจริงๆอ่ะห้องอเนกประสงค์เนี่ยไม่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะ ตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างอะค่ะ บานใหญ่ให้ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าพื้นที่โซนด้านหลังบ้านของเราอะค่ะ เราไม่ทำเป็นพื้นที่เต็มซะทีเดียวจะแบบปลูกต้นไม้ด้านหลัง เพื่อเราจะได้มองเห็นวิวแบบสวนด้านหลังบ้านอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะคะ และตรงห้องอเนกประสงค์ตรงนี้ค่ะ เราก็ทำให้เป็นพื้นที่มุมทำงานส่วนตัว เป็นพื้นที่สำหรับทำงานอดิเรกก็ได้ หรือบางคนที่มีกิจกรรมที่ต้องมีอุปกรณ์เครื่องเล่นต่างๆอะไรเงี้ยอย่างปั่นจักรยานเนี่ยเราก็ทำห้องนี้ให้เป็นห้องเก็บของโชว์ของสะสมของเราก็ได้ค่ะ นี่คือห้องน้ำค่ะที่อยู่ชั้นล่างของแบบบ้าน Aeolus นั่นเองนะคะ ด้านล่างของทาวน์โฮมห้องน้ำเขาว่าคือกว้างมากเลยทุกคนอันนี้คือใหม่ชอบมากๆเลยนะคะ นอกจากเขาจะแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้เราแล้วอะค่ะ พื้นที่ space โดยรอบตรงนี้เผื่อว่าใครที่มีแบบอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ แล้วก็อยากจะหาที่เก็บหรือว่าแขวนเก็บไว้ตามมุมต่างๆ เก็บไว้ในห้องน้ำตรงนี้ได้เลยนะ พื้นที่เขากว้างจริงค่ะ แล้วก็เขามีพัดลมระบายอากาศให้เราด้วย มาที่ชั้น สอง ของแบบบ้าน Aeolus กันค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สอง ห้องน้ำนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น หนึ่ง living space นั่นเองนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเราจะทำแบบในบ้านตัวอย่างไว้เป็นพื้นที่ออกกำลังกายอย่างพวกโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไลฟ์สไตล์ของเขาแตกต่างออกไปนะคะ หรือว่ามีของสะสมค่อนข้างเยอะ ตรงนี้จะบิ้วเป็นพื้นที่ไว้สำหรับเก็บของสะสมก็ได้นะ หรือว่าบางคนค่ะมีรูปใหญ่ๆ สวยๆ เก๋ๆไว้บริเวณมุมนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ และห้องแรกที่ใหม่จะพาไปดูที่ชั้นสองนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยต้องเป็นห้อง Master Bedroom อยู่โซนด้านหน้าบ้านเลยค่ะ ด้วยความที่บ้านแบบ Aeolus นะคะ เขาเป็นบ้านหน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตรค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วห้อง Master Bedroom นะคะ จึงได้พื้นที่โซนด้านหน้าไปแบบเต็มๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ในห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะวางเตียงนอนแบบในบ้านตัวอย่างเนี่ย หก ฟุตได้กำลังดีเลยค่ะ เราจะมีโต๊ะข้างเตียงก็ได้นะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ค่ะ บิวเป็นตู้เสื้อผ้าส สูงๆไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย มีพื้นที่เหลือไว้วางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ปลายเตียงอะค่ะ ถ้าเราจะบิวนะคะ ไว้สำหรับติดตั้งทีวี จะมีในส่วนของลิ้นชักหรือว่าเคาน์เตอร์ออกมาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ และมีห้องน้ำส่วนตัวให้ค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวที่นี่เนี่ยเขาจะแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกเอาไว้ให้นะคะ การระบายอากาศในห้องน้ำนอกจากจะมีพัดลมระบายอากาศแล้วยังมีหน้าต่างให้อีกด้วยไว้เปิดระบายอากาศค่ะ สำหรับห้องนอนที่สองค่ะ อยู่โซนด้านหลังบ้านนั่นเองนะคะ แบบในบ้านตัวอย่างเนี่ยห้องนอนนี้เนี่ยเราวางเตียงนอนไซส์ใหญ่ประมาณ ห้า ฟุตได้เลยค่ะ แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ไว้สำหรับจัดวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งโต๊ะข้างเตียงนั่นเองนะคะสำหรับห้องนอนที่สองนี้ค่ะ จะมีหน้าต่างบานใหญ่ให้นะคะ เปิดออกไปรับลมแล้วก็เห็นวิวในส่วนของด้านหลังบ้าน ติดกับห้องนอนที่สองนี้จะเป็นห้องนอนที่สามค่ะ ห้องนอนที่สามนี้ค่ะ ถ้าเป็นไหมนะคะ ไหมก็จะทำแบบในบ้านตัวอย่างเลย คือกลายเป็นหนึ่ง walk-in closet ส่วนตัวเลย เพราะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยของเสื้อผ้าเยอะจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้หญิงนะ ผู้ชายด้วยค่ะ เราก็เก็บได้หมดเลยนะคะ อาจจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะแต่งหน้าไว้ด้านหลังแบบนี้ก็ได้ หรือว่าบางคนนะคะ ถ้าจะทำพวกธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ย จะไลฟ์สดหรือว่าปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าห้องนี้อยู่โซนด้านหลังเงียบสงบ แล้วก็มีหน้าต่างที่จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นวิวสวนด้านหลัง แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยโปร่งอีกด้วยค่ะ แบบสุดท้ายค่ะ ชื่อว่า ACHELOUS ค่ะ ACHELOUS เนี่ยด้านหน้าเขาจะกว้าง ห้าจุดห้า เมตรนะคะ ที่ดินจะเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ตารางเมตรนะคะ โดยประมาณฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็จะเป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์เหมือนกันค่ะ แล้วก็จอดรถบริเวณนี้นะคะ ได้ สอง คัน คือหมายจะบอกนะว่าการที่เขาจะวางตำแหน่งของตัวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาวางในตำแหน่งที่สามารถที่จะได้ลมค่ะ โฟลว์เข้าในบ้านตลอดเวลาทำให้เวลาที่เราอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะเราได้รับอากาศที่เย็นนั่นเองนะคะ ที่จอดรถค่ะบริเวณนี้ได้ สอง คันค่ะ ประตูทางเข้าจริงๆพวกสเปควัสดุต่างๆนะคะก็เหมือนกันเลยนะคะของทั้งสองแบบก็จะต่างเรื่องของพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ขนาดของที่ดินนั่นเองนะคะ กรอบประตูและหน้าต่างเป็น ยู พี วี ซี สีขาวนั่นเองค่ะ ไปเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในของแบบ ACHELOUS ค่ะ อันนี้เนี่ยหมายจะบอกเลยนะว่าฟังก์ชันห้องต่างๆเนี่ยนะคะแทบไม่ต่างกันเลยกับ AEOLUS นั่นเองนะคะ อย่างแบบ ACHELOUS หลังนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับแบบอยู่สักสองคนอย่างเงี้ย สองถึงสาม คนก็ได้นะคะ หรือจริงๆอ่ะจะอยู่แบบคนเดียวแบบว่าก็เก๋เหมือนกันนะอะด้านในอะค่ะเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็น living นะคะ แล้วแปลนของเขาอะก็จะเป็น open plan ค่ะ ทุกพื้นที่เขาจะเปิดโล่งแล้วก็เชื่อมถึงกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น living ไปสู่พื้นที่ของ dining นะคะ อย่าง dining ของที่นี่เนี่ยเห็นไหมว่าวางโต๊ะทานข้าวประมาณ สี่ ที่นั่งอะคือกำลังดีเลยนะคะทุกคน ส่วนพื้นที่ครัวค่ะ เราก็ move ไปไว้ด้านหลังของบ้านบริเวณลานซักล้างได้เลยนะคะ เราจะเต็มพื้นที่ของลานซักล้างก็ได้ หรือจะแบ่งครึ่งแบบในแปลนของ ACHELOUS หลังนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยทางโครงการเขาลงเสาเข็มให้แล้วค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะคำว่าอเนกประสงค์แปลว่าเราปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านได้เลย จะเป็นห้องทำงานแบบนี้แล้วบ้านไหนอ่ะถ้าอยู่คนเดียวแล้วมีสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอ่ะตรงนี้คือเหมาะมากเลยทุกคนค่ะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ อยู่ติดกันเลยห้องน้ำที่นี่เป็นแบบ powder room ค่ะ ห้อง Master Bedroom ของแบบ ACHELOUS ค่ะอันนี้ก็จะอยู่โซนด้านหน้าเหมือนกันนะคะ บริเวณหัวเตียงตรงนี้จะมีหน้าต่างให้ค่ะ แล้วในแบบนี้เนี่ยเราสามารถแบ่งโซนพื้นที่ได้นะ โซนนอนเตียงนอน หก ฟุตไปเลยค่ะ โต๊ะข้างเตียงได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะแบ่งพื้นที่เป็น walk-in closet ค่ะ บิวตู้เสื้อผ้า หรือว่าจะเก็บข้าวของต่างๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดกันเลยค่ะกับห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็กว้างเหมือนกันนะคะ เราจะใส่ฉากกั้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีแบบว่าม่านกั้นแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกก็ได้ค่ะ ในห้องน้ำเขามีพัดลมระบายอากาศไว้ดูดระบายอากาศลดความอับชื้นให้เราด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม ค่ะ ก็จะอยู่โซนด้านหลังตรงนี้นะคะ ติดกันเลยนะกับ Master Bedroom ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำนี้จะใช้ร่วมกันค่ะระหว่างห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม เขามีพัดลมระบายอากาศให้นะคะ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยพร้อมกับช่องนะคะ ที่เอาไว้เก็บพวกของใช้ในห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สองนะคะ ในห้องนอนเนี่ยเตียงนอนใหญ่วางได้เลยค่ะ จริงๆแล้วว่าเราสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆนะคะ ได้เหมือนแบบ AEOLUS นั่นเลยค่ะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีพื้นที่ห้องตรงนี้เนี่ยที่เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ให้กลายเป็นแบบว่าห้อง walk-in closet ก็ได้เหมือนกัน คือหมายจะบอกว่าทุกห้องที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างมีความ flexible ค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเลยค่ะ และนี่คือทาวน์โฮมทั้งสองแบบค่ะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่อยากจะได้ทาวน์โฮมหน้ากว้างสักประมาณ ห้าจุดเจ็ด เมตร ใหม่ก็แนะนำเลยนะคะ กับแบบ AEOLUS นั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดนะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง living space แล้วก็จอดรถได้ สอง คันค่ะ ส่วนแบบหลังนี้นะคะ ชื่อว่า ACHELOUS นั่นเองค่ะ หน้าบ้านเนี่ยจะกว้าง ห้าจุดห้า เมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ มี หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็จอดรถได้ สอง คันเหมือนกันนะคะ แต่ละแบบเนี่ยหมายว่าก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกในบ้าน ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน แล้วก็ชอบพื้นที่ใช้สอยมากน้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าใครที่ยังลังเลแล้วก็ตัดสินใจไม่ถูกค่ะ แวะมาเยี่ยมชมโครงการดีกว่านะคะ กับโครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์ค่ะ โครงการนี้มาชมได้เลยนะสำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ และจะบอกว่าทุกๆโซนของในโครงการเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ส่วนส่วนกลางเนี่ยอยู่ตามจุดต่างๆให้เราด้วยก็ดีนะ เราก็จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติด้วยละค่ะ แล้วโครงการนี้นะคะเขาก็อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสต์วิลล์อีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่า Home Around วันนี้ใหม่จะพาไปหาของกินที่ห้างแล้วกันเนาะ ไปเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ไปเดินตากแอร์เย็นๆฉ่ำๆหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าค่ะ ร้านที่พามาคือร้านปลายระยะค่ะทุกคนค่ะ ร้านนี้หลาย ๆ คนคุ้นๆแม้ถึงร้านระยะที่ภูเก็ตนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยหมายจะบอกว่าร้านนี้แหละเขาเอาสูตรเอาเครื่องทั้งหมดนะคะ จากร้านที่ทางภูเก็ตเนี่ยมาไว้ที่กรุงเทพอยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์วิวชั้น G แห่งนี้ โดยคุณปายเนี่ยเขาเป็นหลานโดยตรงเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราซึ่งเป็นคนกรุงเทพไม่ต้องบินไปไกลถึงภูเก็ต ก็ได้กินของกินอร่อยๆรสชาติถึงใจของคนใต้แน่นอนที่ร้านปายระยะค่ะ แกงเนื้อปูใบชะพูเส้นหมี่ค่ะทุกคน เสิร์ฟพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะหมายบอกเลยนะว่าเมนูวันนี้ค่ะ ที่หมายเลือกมาเนี่ยคือเป็น recommend ของทางร้านปลายระยะหมดเลยนะคะอันแนะนำเมนูก่อนแล้วกันค่ะ อย่างที่บอกไว้นี่ก็คือแกงเนื้อปูใบชะพูเส้นหมี่นั่นเองนะคะ เนื้อปูที่เขาให้อะที่เห็นปูก้อนเนี่ยเนื้อปูสดๆไม่ได้ฟรีซนะคะ แล้วน้ำแกงของเขาที่มาทำเนี่ยก็คือเครื่องแกงทั้งหมดมาจากภูเก็ตยกมาไว้ที่กรุงเทพให้เราได้กินกันเลยค่ะ ถัดมาค่ะเมนูถ้าแบบว่าเราอยากจะทานให้ถึงแบบต้นตำรับไม่ควรพลาดเลยก็คือนี่ค่ะปลาหมึกผัดน้ำดำนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นน้ำนะคะของแบบน้ำหมึกของปลาหมึกนั่นเองนะคะ แล้วหมึกที่เขาให้อะคือเป็นหมึกไข่ค่ะทุกคน ต่อมาค่ะเมนูหมูฮ้อง เนื้อหมูสามชั้นค่ะเคี่ยวมาอย่างดีเลยเข้มข้นกลมกล่อมเมนูนี้จะออกแบบอมอมแบบหวานๆหน่อยใหม่ก็ชอบส่วนตัวนะคะ เมนูต่อมาค่ะ อันนี้ไม่ใช่ผัดไทยนะคะ แต่เป็นเส้นเล็กผัดน้ำพริก ภูเก็ตกุ้งสดค่ะ เขาบอกว่าเวลาทานเราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็บีบมะนาวมาคือเด็ดมากเลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้ค่ะอันนี้เนี่ยคือห่อหมกเนื้อปูนะคะ เนื้อปูให้เยอะมาก คือถ้าเป็นแบบอะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารทะเลเขาจะให้เยอะมากๆค่ะ อันนี้ก็คือลูกชิ้นลูกชิ้นภูเก็ตลวกนั่นเองนะคะ ลูกใหญ่ค่ะกรึบๆเลย แล้วก็สุดท้ายค่ะนี้เป็นเมนูปลากระพงเจียนตะไคร้นั่นเองนะคะ อย่างที่ไหมนั่งอยู่เนี้ยเป็นหนึ่งในสาขาของเขาเขามีทั้งหมด สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่สุขุมวิทซอย แปด นั่นเองค่ะ ส่วนอีกสาขาหนึ่งอยู่ชั้น G นะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวสต์วิวแห่งนี้เอง แล้วจะบอกว่าอยู่ใกล้กับโครงการ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์นะ แค่ประมาณแบบไม่เกิน สิบ นาทีเท่านั้นแล้วค่ะ มาหาของกินได้เลย ต่อกันเลยค่ะห่อหมกเนื้อปูนั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยห่อหมกเนื้อปูอะทุกคนเขาให้เนื้อปูเยอะมากเลยนะคะ คือจะบอกเลยนะว่า คือเมนูของเขาอร่อย ถ้าใครที่เคยไปภูเก็ตอาจจะต้องเคยทานร้านต้นตำรับแน่นอน แล้วซึ่งจะบอกเลยว่าความอร่อยของเขาครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับการการันตีโดยมิชลินนะคะ ถึง สี่ ปีซ้อนเลยค่ะ รวมถึงปีนี้ด้วย นี่ค่ะ มาค่ะ เนื้อห่อหมกเขาอร่อยมากเลยอะหอมมาก คือหมายจะบอกว่าทุกอย่างอะอะไรที่เป็นวัตถุดิบของที่เนี่ยค่ะ ต้นตำรับเป็นยังไงที่นี่เหมือนกันเลยค่ะ เราไม่ต้องนั่งเครื่องไปไกลแล้วว่า พาครอบครัวมาทานได้เลย หมูฮ้องค่ะ นี่หมูสามชั้นนะคะ เส้นเล็กผัดน้ำพริก ภูเก็ตกุ้งสดค่ะเมนูนี้นะคะ คือน้ำน้ำที่เขาใช้ผัดอ่ะมันเป็นสูตรเฉพาะของแบบทางภูเก็ตเขามันจะออกแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงสับปะรดนี่ก็สับปะรดภูเก็ตนะคือวัตถุดิบต่างๆมาจากภูเก็ตน้ำพริกภูเก็ตเนี่ยมันจะต่างปกติน้ำพริกเราจะนึกถึงแบบถ้าทางใต้ก็ต้องมีกะปิมีเคยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่นี่ไม่นะคะทางภูเก็ตเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่ง และก็มาถึงของหวานค่ะข้าวเสร็จแล้วนะคะของหวานที่แนะนำเลยที่นี่นะคะเขาบอกว่าแบบภูเก็ตนี้ถ้าจะนึกถึงก็คือโอเอ๋วนั่นเองค่ะน้ำแข็งใสนะคะ ข้างล่างโอเอ๋วนี่มันลักษณะเหมือนแบบ วุ้นน่ะบอกเลยนะว่า Home Around ของใหม่วันนี้เนี่ยนะคะภารกิจใหม่ค่อนข้างที่จะแบบประทับใจมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารวันนี้ที่ใหม่พาทุกคนมาเช็คอินนะคะร้านปลายระยะค่ะร้านนี้ก็เป็นอาหารใต้นะคะ ต้นตำรับจากภูเก็ตเลยมาเปิดที่กรุงเทพให้ชาวกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เดินทางไปเนี่ยก็มาทานได้ร้านปลายระยะนะคะมีสองสาขาค่ะสุขุมวิทซอยแปดนะคะแล้วก็ที่เซ็นทรัลเวสต์วิวนะคะชั้น G ในโซน outdoor นะคะก็ยังไงปักหมุด Google Map ต่างๆในรายละเอียดนะคะก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่เราจะเดินทางไปทานสาขาไหนนะคะ แล้วก็สำหรับโครงการวันนี้ค่ะ CHEREAVICINITY ราชพฤกษ์เจษฎาบดินทร์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เป็น Mixed Product ที่มีทั้งบ้านเดี่ยวบ้านแฝดแล้วก็ทาวน์โฮมนะคะอย่างวันนี้เนี่ยใหม่พาไปดูถึงสองแบบเลยนะกับทาวน์โฮมสไตล์ Modern European Organic Architecture นะคะก็น่าสนใจมากๆเลยนะก็เหมาะสำหรับคนที่แบบอาจจะเลือกแบบ พื้นที่ใช้สอยแต่ละหลังที่แตกต่างกันก็ดูนะคะว่าไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับแบบไหนเป็นโครงการที่ติดถนนใหญ่ค่ะ เดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนแล้วก็รถไฟฟ้ารวมถึงใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลเวสต์วิวแห่งนี้ด้วยนะคะใครที่สนใจพวกรายละเอียดของโครงการแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆก็แวะไปสอบถามได้นะคะสำนักงานขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นค่ะส่วนรายละเอียดของโครงการนะคะใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะทุกๆช่องทางเลยของทาง Home Buyer นะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยค่ะคลิปหน้าค่ะ Home Around จะพาไปโครงการไหนไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่อาศัยอย่างบ้านหรือว่าคอนโดนะคะรวมถึงเช็คอินร้านอาหารอะไรอร่อยๆห้ามพลาดนะคะสำหรับคลิปนี้ใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนรับผิดชอบ โอ เอล ด้านหน้านี้ก่อนอย่าลืมนะปลายระยะค่ะ